โอ้หล่อกันทั้งคู่เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบช่อง Yayee Jomkan กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยาหยีจะพาไป reaction เพลงสาวๆมักอ้ายบ่ของเท่ห์ จำปาสัก featuring กับ BIGYAI (แบกึ) เอาไปฟังเพลงกันเลยไหมเอาไปฟังเพลงกันเลย
สาวสาวมักอ้ายบ่มากอดอของอ้ายก็มีหมากสาลีของอ้ายก็ปลูกอยากได้ลูกมาเอานำอ้ายเด้อ
น้องน่ารักจัง โอ้หล่อกันทั้งคู่เลย
เธอเป็นคนตรงนะ ตรงไหนก็น่ารัก ขอมากสิได้บอก คัน
มีแอบมองด้วย
ได้เจ้ามาร่วมหอ
เอ้ยน้ำลายย้อย
คือสิดีเนาะ มักบ่ล่ะคืออ้ายบ่หล่อ แต่จน ทรงโจร แต่ปล้นไว้ สาวสาวมักอ้ายบ่มากอดอของอ้ายก็มีหมากสาลีของอ้ายก็ปลูกอยากได้ลูกมาเอานำอ้ายเด้อ คนมีไว้ทุกข์แต่ฮักจุบจุบนั้นมีเธอหน้าบ่หล่อแต่อ้ายก็เบอร์ว่ารักแท้ แบบว่ารักเธอ
คำคมผมอาจจะบอเสียบ แต่ว่ามาเคียบมันคือโนยหน้า ผมนี่บ่มีดอกซุปเปอร์คาร์
เฮ้ย เพลงนี้มันร้องกับโสภณา
ถึงบ้านผมอาจจะไม่ได้รวย แต่ยังดีนะพ่อผมก็มีควายส่วนหลังบ้านผมก็ปลูกต้นกล้วยย่านเธอไม่มักควายเธอก็มากินกล้วยเรานะ
หืม อ๋อ อุ้ยตกใจหมด มีควายอ๋อ บ้านผมนั้นมีควายใช่ปะ โอ้ยเราก็ตกใจหมด เขินอะ น้องน่ารักจัง
ไม่หล่อ แต่ผมจน ส่งโจรแต่ปล้นไว้
อ้าวโสภณามาแล้ว
ห่วยว่าซานสาวสาวมักผมบอหมากก็ดอของผมกะเมหมากสลีของผมกะปลูกอยากได้ลูกมาเอาน้ำอายเด้ มาเอาน้ำอายเด้อ อะคอนมีไว้ทุบแต่หักจุบจุบนั่นมีให้เธอหน้าบ่รอแต่หักเจ้าเด้อ แต่หักเจ้าเด้อ
โอ้ย สาวสาวมักอ้ายบ่มากอดอของอ้ายก็มีหมากสาลีของอ้ายก็ปลูกอยากได้ลูกมาเอานำอ้ายเด้อ ค้อนมีไว้ทุบแต่ฮักจุบจุบนั้นมีเธอหน้าบ่หล่อแต่อ้ายก็เบอร์ว่ารักแท้ แบบบ่รักเธอ
เพลงจบแล้วนะคะ เพลงเพราะมากๆเลยอุ้ยเอก MV ก็น่ารัก ทุกคนก็หล่อกันมากเลย เองก็รู้สึกแบบภาษาสวยมากๆเลย น้องฮักอ้ายบอ <laughs> น้องสาวฮักอ้ายบอเฮ้ยเขิน ทุกคนคะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องยาหยีด้วยนะคะหยีไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย